และแล้วดาวก็มารวมกันทั้งสิบดวงเป็นสิบสาวงามนะครับเกิดเป็นลัคนาที่เก้าขึ้นมาลัคนาราศีที่เก้าครับอ่าเห็นอย่างนี้คือลัคนาราศีพฤษภนั่นเองนะครับใครมาครับใครมาลัคนาราศีพฤษภคีโอนะครับแต่เป็นคีโอพัดไปพัดมานะครับปีนี้จะพัดไปไหนเอ่ยนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับเนื่องจากว่า ลัคนาราศีพฤษภเองเนี่ยนะดาวเองเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยจะอยู่ในเรือนของสุภะดาวใหญ่ถูกไหมครับห้ากับเจ็ดนะครับเสาเองเนี่ยอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญความคิดอยู่ตรงเนี้ยตั้งแต่ปีหกสามไปจนถึงประมาณหนึ่งมีนาปีหกหกแล้วก็มนใช่ไหมครับเสาเองแปลว่าโทษทุกข์แปลว่าหวาดระแวงแปลว่าคิดมากคิดเยอะแปลว่าการวางรากฐานแปลว่าการคิดใหญ่ได้ไหมแปลว่าแม่แปลว่ากระดูกแปลว่าเส้นเอ็นใช่ไหมครับอยู่ในเรือนของความคิดนะครับแล้วก็มนมนก็เลยแบบว่าเดี๋ยวก็อดทนเดี๋ยวก็ไม่อดทนใช่ไหมลมเพลมพัดพฤหัสเองเป็นนิดเขาบอกว่าเถียงข้างๆคูเอาสีข้างไถหรือเจรจาไม่เข้าหูชอบทำตัวผิดระเบียบพฤหัสเองก็มาอยู่ในเรือนของสุภะความสุขความเจริญความคิดเช่นเดียวกันนะครับในช่วงสิบสี่พฤศจิกายนจนถึงประมาณยี่สิบเก้ามีนาเนาะเป็นนิดแล้วก็ย้ายขึ้นไปในช่วงของยี่สิบเก้ามีนาย้ายลงมาใหม่ยี่สิบแปดกุมภาพันธ์กันยาจนถึงประมาณแปดพฤศจิกาเป็น พฤหัสพักนิดแล้วค่อยย้ายราศีนะครับเป็นอีกช่วงหนึ่งก็คือพฤศจิกาปลายปีไปเป็นกัมมะนะครับแสดงว่าห้ากับเจ็ดมันคือดาวทั้งดาวบาปเคราะห์แล้วก็ดาวสุภเคราะห์อยู่ด้วยกันเป็นดาวคู่ศัตรูที่รุนแรงที่สุดนะครับอยู่ในเรือนความคิดอ่ะความคิดคิดดีคิดร้ายคิดดีคิดไม่ดีคิดอดทนนู่นนี่นั่นมันก็เลยเกิดเป็นคอนเซปต์คีโอไงครับเนาะเพราะว่าคีโอถ้าเราพูดถึงพระนาง Cleopatra เนี่ย นางเป็นคนที่วางแผนในเรื่องของการที่จะปกครองถูกไหมในการปกครองนู่นนี่นั่นและนางเป็น Wonder Woman อันดับหนึ่งของทางโซนอียิปต์นะครับเพราะฉะนั้นเราจึงเอานางมาเป็นตัวแทนของลัคนาราศีพฤษภเพราะว่าดาวเข้าอยู่ในเรือนของสุภะนั่นเองนะลมจะไปเลือดจะมาประมาณนี้นี่แหละครับทุกตัวละครมีคอนเซปต์ของเขาหมดนะครับมฤตยูอยู่ในเรือนของอะไรเอ่ยวินาศใช่ไหมครับวินาศเองก็อาจจะบอกว่าอุดพังความเสียหายของดวงดาวอังคารตรงนั้นนะครับหรือมีการเดินทางไกลไปอยู่ต่างประเทศนะครับไปแล้วก็ห้ามอยู่นานต้องกลับไปไปกลับกลับไม่งั้นก็จะเน่าอยู่แถวนั้นเลยนะครับแล้วก็ราหูเองกุมลัคนาแต่ราหูที่มากุมลัคนาเป็นราหูนิดตั้งแต่สิบกันยาจนถึงประมาณสามสิบมีนาปีหกห้าอยู่ข้ามปีไปเลยนะครับราหูนิดเราบอกว่าคืออะไรครับราหูนิดคือเจรจาไม่เข้าหู อ่าไม่ใช่เจรจาไม่เข้าหูอย่าเชื่อคนง่ายหูเบาคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวเป็นพฤติกรรมของเราหรือไม่ ถ้าเป็นพฤติกรรมของเราก็เลิกซะ แต่ถ้าไม่ใช่พฤติกรรมของเราเป็นพฤติกรรมของดาวราหูคือคนอื่นย้ายเข้ามาทับเรา เราก็ต้องระวังแค่เราระวังว่าอย่าเชื่อคนง่ายอย่าหูเบาอย่าไปทำอะไรเรื่องเกี่ยวกับคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินให้เกิดขึ้นแล้วก็คนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวนี้อาจจะห้ามไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นนี่คือดาวใหญ่ที่กำหนดดวงชะตาของคลีโอพัดไปพัดมานั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับผมว่าดวงในปีนี้จะเป็นอย่างไรสิบสองเดือนทำออกมาเรียบร้อยนะครับเราไปวางลัคนากันนะครับโดยใช้ตัวอย่างของเดือนที่หนึ่งกันนะครับเราจะเห็นว่าถ้าเราวางลัคนาวันเดือนปีเกิดออกมาลัคนาก็จะต้องมาตั้งที่ตรงนี้นะครับก็เป็นตนุกระดุมพระแปลว่า สิ่งที่ติดตัวมาหรือการเงินนะครับสัจจะแปลว่าเรื่องของคนรอบข้างเรื่องของเพื่อนพี่น้องนะครับพันธุเป็นเรื่องของคนที่บ้านนะครับปุตตะเป็นเรื่องของบริวารดูสิครับไม่มีดาวเลยนะครับอริแปลว่าเรื่องของอุปสรรคและศัตรูไม่มีดาวเลยเนาะอืมปัตตนิแปลว่าคู่ครองและหุ้นส่วนนะครับมรณะแปลว่าเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเสื่อมสลายหายไปนะครับสุภะความสุขความเจริญความคิดนะครับกัมมะคือเรื่องของการงานการกระทำนะครับลาภะลาผลวินาศะพังทลายหรือไก่โพนนะครับในเดือนที่หนึ่งครับสิบสี่มกราคมจนถึงประมาณสิบสามกุมภาพันธ์ได้ดูไปแล้วใช่ไหมครับความมุ่งมั่นของนางนะครับผมก็ได้ทำนายไปเรียบร้อยละใน episode หนึ่ง Wonder Woman ลองไปดูกันครับนะครับอันนี้จะเป็นเรื่องของ ตารางทั้งหมดสิบสองเดือนด้วยกันว่าเดือนไหนดีเดือนไหนไม่ดีนะครับจะสังเกตเห็นเลยว่าในเดือนนี้ดาวส่วนใหญ่ไปตกอยู่ในเรือนของสุภะแปลว่าอะไรครับคิดมากคิดเยอะการวางแผนโน่นนี่นั่นนะครับสุภะแปลว่าความสุขความเจริญความคิดนะครับเพราะฉะนั้นเป็นเรื่องของความคิดอาทิตย์เป็นพินทุบาทในเรือนสุภะพุธเป็นพินทุบาทในเรือนสุภะเสาร์เป็นการคิดมากคิดเยอะหวาดระแวงเป็นเกษตรบดีมนห้าเป็นนิดนะครับก็คือเรื่องของการเชื่อตัวเองเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลนะครับเพราะฉะนั้นก็เรื่องความคิดล้วนๆนะครับหกเก้ามาตกมรณะอีกเนาะเพราะนั้นทำหกเก้าไม่ได้ใช่ไหมครับเก้าเป็นมหาอุดนะครับก็ระวังเรื่องของเนบชาหกเป็นเรื่องของกระเพาะปัสสาวะนะครับประมาณนี้หกเป็นมหาจักรเรื่องของการเงินและความรักช่วงนี้อาจจะแย่นิดหนึ่งนะครับตัวเองเป็นแปดนิดกลุ่มลัคนาอยู่อย่างที่บอกว่าสี่ข้อนั้นสามข้อทำได้หนึ่งข้อคนใกล้ตัวเห็นกับตัวทำไม่ได้เราก็ไม่รู้จะทำไงก็ปล่อยเขาไปนะครับแล้วก็เราจะเห็นว่าดาวเสาร์เองเนี่ยในปีนี้นะครับเขาจะมีนวางหรือว่ามีองศาอยู่ที่ประมาณสามองศาจนถึงประมาณสิบสององศานะครับเขาก็จะกินระหว่างที่หนึ่งถึงสี่ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่เพราะฉะนั้นเขาจะเป็นสุภะกัมมะลาภะวินาศะแบบสับเซตย่อยนะครับเพราะว่ามันเป็นนวางนวางคือสับเซตย่อยนะครับมันเป็นสุภะก็คือคิดมากคิดเยอะความสุขความเจริญ เราต้องคิดเราต้องวางแผนแล้วมันจะถึงเดินต่อไปที่กรรมะคือการกระทำถูกไหมครับแล้วมันถึงจะการกระทำเสร็จแล้วมันถึงได้ลาภะได้ลาภะแล้วเราถึงจะเป็นอ่าอีกเดือนหนึ่งอาจจะเป็นอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นวินาศไปเพราะฉะนั้นในสามช่วงมันจะน่าจะดีนะครับส่วนวินาศเนี่ยอาจจะเป็นการขยายขอบเขตไปยังแดนไกลได้ไหมอ่าถ้าเราตีความความต่อเนื่องของดวงดาวนะครับหรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของ ความ ห่วงใยในสุขภาพของคุณแม่อะไรแบบนี้เพราะว่ามันเป็นห้าเจ็ดอยู่นะครับดาวพฤหัสเองอยู่ตรงนี้กับอยู่ตรงนี้ใช่ไหมครับก็เป็นสุภะกับกัมมะนะครับก็ประมาณเรื่องของความคิดอย่าเข้าข้างตัวเองอย่าเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางจักรวาลอย่าทำตัวผิดระเบียบอย่า เนาะ เจรจาไม่เข้าหูแล้วก็พอมาเป็นกัมมะก็คือเรื่องของการใช้ การกระทำการใช้ปัญญาในการกระทำหรือว่าเป็นพฤหัสที่มนก็อาจจะใช้ผู้ใหญ่เก่าๆคอยสนับสนุนเรานะครับมฤตยูครับมีนวางอยู่ในช่วงขององศาของประมาณยี่สิบจนถึงประมาณยี่สิบห้าก็คือนวางที่เจ็ดจนถึงยี่สิบ เก้านะครับเพราะนั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าเขาจะมีนวางอยู่ในเรือนของอลิปัตตนิแล้วก็มรณะวินาศอลิก็ต้องเป็นกรรมเก่าที่ทำให้เรามีอุปสรรคในชีวิตวินาศมาเป็นปัตตนิก็อาจจะมีเรื่องทะเลาะกับ คู่ครองวินาศมรณะอาจจะเป็นเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บเพราะนั้นช่วงที่ดาวย้ายต้องระวังนะครับเพราะว่ามนุษย์จะอยู่อยู่เจ็ดปีเราไม่รู้ว่ามันทำเรื่องอะไรมันไปส่งเสริมห้ากับเจ็ดหรือเปล่าประมาณนี้นะครับแล้วก็ดาวราหูครับเขามีนวางอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสองนะครับเขาก็จะไล่ลงไปกระดุมพระสัจจพันธุปุตตะอลิปัตตนินะครับเขาก็จะไล่แบบนี้ลงไปนะครับเพราะนั้นก็ไปดูว่าเราคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินเรื่องของการใช้เงินเรื่องของคนรอบข้างเรื่องของคนที่บ้านเรื่องของบริวารเรื่องของอุปสรรคศัตรูนะครับแต่ละเดือนมันก็จะมีองศาที่ผมทำให้คุณดูแบบละเอียดนะครับเพราะนั้นเราศึกษาตรงนี้แล้วเราเข้าใจ รู้จักการเคลื่อนไหวของดวงดาวก็รู้จัก การใช้ชีวิตนั่นเองในเดือนที่หนึ่งครับจะเห็นว่าดาวไปอยู่ในเรื่องของสุภะหมดเลยเนาะเป็นเดือนแห่งการคิดมากคิดเยอะการวางแผนนั่นเองนะครับแล้วก็สามศูนย์อาจจะตกวินาศระวังเรื่องของรถเล็กรถมอเตอร์ไซค์เรื่องเกี่ยวกับการเฉี่ยวชนเรื่องเกี่ยวกับขาได้ไหมเพราะสามเป็นเกษตรบดีแปดตัวเองก็นิดอยู่แล้วนะครับหก เก้าเรื่องความรักไม่ต้องไปสนใจนะครับปล่อยมันไปก่อนไปต่อที่เดือนที่สองครับเดือนที่สองเอง ก็ยังเป็นสุภะส่วนใหญ่อยู่เหมือนกันนะครับอาทิตย์เป็นปะเรื่องของการทำงานอาจจะมีการเบียดเบียนของคนรอบข้างบ้างนะครับก็ไม่เป็นไรปล่อยเข้าไปเกตมาเป็นปัตตานีละเป็นเรื่องของคู่ครองและหุ้นส่วนอาจจะเจอใคร เข้ามาในชีวิตของคุณหรือว่ามีไอเดียสร้างสรรค์ในเรื่องของงานใหม่ๆนะครับเพราะว่าหกก็อยู่ สี่ก็อยู่ในเรือนของสุภะนะครับก็เป็นเรื่องของการหาไอเดียในการทำงานอาจจะเป็นเดือนสองที่เริ่มอ่ะโควิดมันเริ่มน้อยลงแล้วใช่ไหมเพราะฉะนั้นมีวัคซีนมาละอ่ะก็เริ่มที่จะวางแผนชีวิตของตัวเองนะครับไปต่อที่เดือนที่สามกันเดือนที่สามเองเป็นกัมมะก็คือเรื่องของการกระทำอาทิตย์เป็นอุจจาวิราชนะครับการงานมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงงานไหมมีนะครับอาทิตย์เป็นอุจจาวิราชพฤหัสอาจจะเป็นนิจเสาร์เป็นเกษตรบดีหนึ่งห้าเจ็ดเป็นก๊กศักดินาโยกเข้ามาหาตัวเองเป็นหนึ่งแปดการเปลี่ยนแปลงงานมีเกณฑ์ที่จะเปลี่ยนแปลงงานได้มากได้แล้วถามว่าดีไหมดาวไม่ได้เสียอะไรเปลี่ยนได้นะครับช่วงนี้เปลี่ยนได้เพราะว่าอะไรดูสิสี่หกตกอยู่ในเรือนของกัมมะการกระทำการเจรจาถูกไหมการเงินก็เป็นอุจจาวิราชความรักก็เป็นอุจจาวิราชถ้าจะเปลี่ยนงานตอนนี้พฤหัสยังไงมันก็เป็นนิจอยู่ละถูกไหมครับเกตก็เข้ามาช่วยในปัตตานีเปลี่ยนได้ครับเพราะอาทิตย์เป็นลาภะนะครับโยกเข้าหาตัวเองเป็นหนึ่งแปดแล้วโยกกลับมาเป็นห้าเจ็ด หกสี่ถือว่าดีดาวดีหมดไม่ต้องไปสนใจศูนย์นะครับเปลี่ยนได้ครับนะไปต่อที่เดือนสี่กันพอเดือนสี่ปุ๊บก็จะเป็นเดือนที่เปลี่ยนแล้วก็เข้า probation ถูกไหมอ่าประมาณนั้นถ้าคนเปลี่ยนแล้วคนก็เข้า probation ถ้าคุณไม่เปลี่ยนคุณก็อาจจะมีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับการเงินเอ่อเกี่ยวกับการเงินการงานการเจรจาได้เพราะฉะนั้นเดือนสี่จะเป็นเดือนที่แย่นะครับหรือว่าอาจจะมีการให้เราไป เดินทางดูงานต่างแดนได้ไหมได้นะครับอาจจะเป็นเดือนช่วงเมษาพฤษภาอ่ะโควิดน้อยลงฉีดวัคซีนละเออเป็นไปได้เหมือนกันที่จะ ได้เดินทางละไปต่างจังหวัดก็ยังดีเนาะไปประชุมสัมมนงสัมมนาอะไรเงี้ยอังคารเป็นความขยันนะครับห้ากับเจ็ดอยู่ห่างออกจากกันละนะครับห่างออกจากกันละก็คือเรื่องของความคิดที่แปลกแตกแยกออกไปละพฤหัสมาช่วยผู้ใหญ่มาคอยสนับสนุนกับคุณนะครับประมาณนี้เจ็ดก็ยังเป็นเรื่องของความอดทนนะครับอดทนมากๆวางแผนไว้เยอะๆประมาณนี้เกตมาเป็นอรินะครับอาจจะมีอุปสรรคเรื่องของการงานได้นะครับเพราะฉะนั้นในเดือนที่สี่อาจจะเป็นเดือนที่ต้องระวังเอาไว้นะครับเดือนที่ห้าครับเดือนที่ห้าถือว่าดีครับเนาะเพราะหนึ่งสี่หกตกทับลัคนาเปลี่ยนงานได้ไหมเปลี่ยนงานได้นะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าพฤษภเปลี่ยนงานเปลี่ยนที่อยู่เปลี่ยนเปลี่ยนได้ตลอดนะครับเพราะตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สามเปลี่ยนได้สี่ไม่ดี อ่ะห้ามาเปลี่ยนใหม่เนาะหนึ่งทับตัวเองไงการงานทับตัวเองการเจรจาทับตัวเองการเงินเอาเขาให้เงินเยอะมากกว่าฉันก็เลยไปบริษัทนี้ใช่ไหมครับแล้วทำตีโกนหนึ่ง สี่ แปด เจ็ด เก้า หกกันนะครับเพราะนั้นก็ได้อยู่มีเพื่อคอยสนับสนุนมีความกล้าหาญความขยันนะครับก็ได้อยู่นะไปดูที่ เดือนหกครับอ๋อทำไมมันต่างจากลัคนาราศีเมถุนเยอะเลยเนาะเมื่อกี้แยกแยกครึ่งแรกนะครับงั้นไปดูครับพอเดือนหกปุ๊บเราจะเห็นเลยว่า เดือนหกก็เข้ากระดุมพระละคือเข้าทางโซนนี้นะพอเข้าตนุกระดุมพระสัจจะปุตตะเนี่ยไม่แย่ละนะครับเพราะนั้นมันก็ไปเรื่อยๆของมันนะทำงานมีงานมีราชาโชคมีการเงินเข้ามานะครับอาจจะแบบมีปัญหากับเพื่อนคนรอบข้างบ้างทะเลาะกันบ้างกับบริวารต้องไปช่วยเหลือกันนะครับมีการเจรจามากขึ้นประมาณนี้นะครับนะดาวไม่ได้เสียไม่ได้อะไรนะครับไม่เหมือนปีที่แล้วเพราะปีที่แล้วห้าเจ็ดของเขาอยู่ในเรือนมรณะเพราะนั้นมันก็อย่างที่บอกเขาว่ามันเป็นคิวของแต่ละราศีไป ลัคนาราศีพฤษภเดือนเจ็ดก็อาทิตย์เข้ามาเป็นมหาจักรสัจชะคนรอบข้างการเจรจาคนรอบข้างกันที่จะเป็นคนของสังคมหนึ่ง หกแล้วเดี๋ยวก็มีสี่เข้ามาอีกหกราชาโชคสี่เกษตรบดีนะถือว่ามันดีอ่ะ ถือว่ามันดีอ่ะแค่ว่า สำคัญที่สุดนะแปดนิดมันทับตัวเองอ่ะอย่าเชื่อคนง่ายอย่าหูเบาคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินคนใกล้ตัวเห็นแก่ตัวท่องแค่นี้จบละนะครับเพราะนั้น มีแค่นี้ที่ต้องระวังที่เหลือมันวิ่งไปตามคันลองของมันนะครับก็ถือว่าเป็นเรื่องของคนรอบข้างเป็นเรื่องของการสังสรรค์นู่นนี่นั่นเดือนแห่งการเป็นคนของสังคมเดือนที่แปดครับเดือนที่แปดก็ไปตกอยู่ในเรือนของ พันธุอีกเนาะเปลี่ยนแปลงงานค้าขายงานขายของสี่มหาจักรอุจจาวิราชราชาโชคหนึ่งเกษตรบดีเก้ามหาอุดอยู่ในเรือนพันธุซ่อมแซมบ้าน โอ้โหหกเป็นนิดก็เลยเสียเงินเพราะว่าซ่อมแซมบ้านอะไรประมาณนี้ได้ไหมการดูแลปกครองบ้านตัวเองนะครับดาวก็เดินมาในช่องฝั่งนี้มันถือว่าไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับเดือนเก้าอ่าเดือนเก้าก็เข้ามาเป็นปุตตะไปช่วยเหลือบริวารเจรจากับบริวารมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานได้ไหมได้มีหนึ่ง แปดอยู่มีเจ็ดอยู่นะครับห้าอาจจะต้องไปอาศัยดวงในลัคนาดาวในลัคนาของตัวเองถ้าจะเปลี่ยนจริงนะครับแต่ปุตตะมันคือตามมาทีหลังเนาะอังคารมหาจักรมันเป็นพินทุบาทอาทิตย์ก็เป็นพินทุบาทก็อาจจะไม่น่าเปลี่ยนถ้าช่วงนี้แล้วไม่น่าเปลี่ยนละกันยาเราโบนัสดีกว่านะครับเพราะนั้นมันก็คือเรื่องของการที่จะไปดูแลเรื่องของบริวารของเราเดือนที่สิบครับเดือนที่สิบเองก็จะเป็นเดือนของอลิละเนาะอลิในเรื่องของการงานก็แค่ดาวเสียแค่ดวงเดียวอะ ดาวหกปะนิดก็ทะเลาะกับแฟนนะครับมีเรื่องของการใช้เงินนู่นนี่นั่นดาวพฤหัสย้ายกลับมาละนะครับเพราะฉะนั้นเดือนสิบ ก็ระวังไว้หน่อยหนึ่งก็แล้วกันในเรื่องของการงานเรื่องของการทะเลาะกับผู้ใหญ่นะครับผู้ใหญ่อาจจะไม่สนับสนุนคุณนะครับเดือนสิบนะของคนลัคนาราศีพฤษภแล้วก็เดือนสิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดก็จะเป็นเรื่องของปัตตานีเห็นไหมเขาก็เดินไปตามของเขาหนึ่ง สี่ก็มาดีอีกนะครับสามมาเป็นปะหกการเงินไม่ดีเป็นมรณะมหาจักรก็เหมือนกับช่วงเนี้ยที่ ที่การเงินความรักของคนลัคนาราศีพฤษภเป็นมหาจักรตกมรณะอยู่ในช่วงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้องระวังในเรื่องของการใช้เงิน แล้วก็ดูแลเรื่องของความรัก พอเดือนสิบสองก็คือเสียหนึ่ง สี่เป็นปะมรณะโรคภัยไข้เจ็บนะครับหก เจ็ดการสูญเสียเงินนะครับห้าย้ายไปเป็นกัมมะละเก้ามหาอุดก็เป็นเรื่องของไอเดียสร้างสรรค์สามเกษตรบดีความขยันความกล้านะครับจะเห็นว่าพฤษภเนี่ยไม่ค่อยมีอะไรนะครับเขาก็เดินเดินของเขาไปเรื่อยๆชิวๆของเขานะครับประมาณนี้นะแค่ว่าอย่าให้ราหูไปทับลัคนาแล้วทรงอิทธิพลเท่านั้นเองไปดูไพ่กันครับไพ่ของทาง คีโอ พัดไปพัดมาเราก็ต้องเป็นไพ่อียิปต์ใช่ไหมครับเรื่องของการงานเขาบอกว่าเป็นมหาเล็กเหรียญนะครับมหาเล็กเหรียญก็คือเรื่องของเด็กหนุ่มไฟแรงกระฉับกระเฉงข่าวดีทางด้านการเงินการเดินทางนะครับก็เหมือนกับที่ผมบรรยายมาเลยมันมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงงานมีเรื่องของการเดินทางเกิดขึ้นมาเนาะมีเดือนที่แบบว่า หนึ่ง สองใช่ไหมประมาณเนี้ยที่แบบเมื่อกี้บอกเนี่ยครับว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงงานดาวอาทิตย์มาอยู่ตรงนี้เนาะดาวอาทิตย์มาทับลัคนาตัวเองอะไรเงี้ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงงานทั้งหลายด้านนะครับเรื่องของการงานเพราะนั้นถือว่าเป็นมหาเล็ก เหรียญก็คือเปลี่ยนแปลงงานเพื่อที่จะอัพการเงินของตัวเองมากขึ้น ไม่เสียหายอะไรนะครับการเงินก็เป็นมหาเล็กคทาเนาะความสามารถก็ยังเป็นมหาเล็กคทาอยู่ก็คือเป็นเรื่องของการที่จะเอาตัวรอดให้ได้ฝ่าฟันสิ่งต่างๆนานาประมาณนี้นะครับมหาเล็กคทาก็ซุกซนมีเสน่ห์การเดินทางข่าวดีนะก็ถือว่าการงานการเงินไม่ได้เสียหายอะไรนะครับความรักแหละครับความรักของเขาเป็นหนึ่งถ้วยอ่าก็ไอ้แปดนิดนี่แหละที่เข้ามาเนาะหนึ่งถ้วยก็คือรางวัลของชีวิตหรือว่าการเริ่มต้นใหม่นะครับอะไรประมาณนี้ความพึงพอใจมิตรภาพนะครับเพราะนั้นมันมาจากไหนมันก็มาจากไอ้แปดนิดเนี่ยเพราะอย่างที่บอกครับว่าถ้าสมมุติว่าเรามองเขาดี ดูเขานานๆอ่าเขาเป็นคนดีก็จบเนาะเขาไม่เข้ามาเห็นแก่ตัวไม่มาทำคดีความเกี่ยวกับบ้านและที่ดินมาทำให้เรามัวเมาเราเราก็จบนะครับแล้วห้าเจ็ดอยู่ในเรือนสุภาด้วยคุณเองอาจจะมีผู้ใหญ่มาสนับสนุนคุณนะครับเพราะฉะนั้นไพ่ก็เลยขึ้นมาเป็นหนึ่งถ้วยการเริ่มต้นใหม่เรื่องของการพึงพอใจการแต่งงานอะไรประมาณนี้เพราะแปดทับลัคนานั่นเองนะครับแล้วก็ใบสุดท้ายของ คนลัคนาราศีพฤษภคือสุขภาพครับสองเหรียญครับสองเหรียญอันนี้คือก็ต้องเป็นเรื่องของการหย่าร้างเป็นเรื่องของการแบ่งเงินนะครับเพราะงั้นก็ความการแบบหย่าร้างการแบ่งเงินการแตกแยกนะครับก็ต้องระวังไว้นิดนึงละกันเรื่องของสุขภาพก็คือ ดูแลสุขภาพของเรานะครับอย่าไปอะไรมากมายสุขภาพมาจากไหนสุขภาพอย่างที่บอกครับก็มาจากมฤตยูได้ไหมได้มาจากห้าเจ็ดที่อยู่ในสุภะได้ไหมได้นะครับเพราะฉะนั้นสุขภาพคือสองเหรียญแบ่งเงินเอาไว้สำหรับดูแลสุขภาพแบ่งเงินเอาไว้สำหรับการใช้จ่ายหรือ ถ้าเป็นสุขภาพก็อาจจะแบบหาเงินมาแล้วก็ไปจ่ายให้กับสุขภาพประมาณนี้นะครับก็ตีความแบบนี้ได้อยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นปีนี้ของชาวพฤษภเนี่ย ดูแล้ว ไม่ค่อยหนักหนาเท่าไหร่นะครับก็ขอให้คีโออย่าพัดไปพัดมาอยู่กับร่องกับรอยก็แล้วกันสวัสดีครับ